อ่ะนับนับด้วยอ่ะ
เสียงเสียงระวังพี่พี่
อ่า
น้องมันกล้องเกิ้งกระจายหมดแล้วพี่
โอเคนี่อันนี้ได้นะพร้อมยัง อ่า
สวัสดีครับหนุ่มพังงาครับ
ครับ สวัสดีครับ หนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยครับ
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความดีใจกับชัยชนะในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงครับเราคิดว่าเกมในไฟต์นี้จะจบแบบที่เราทุกคนได้เห็นกันหรือเปล่าครับ
ก็ไม่คิดครับผม เพราะผมคิดว่าเขาจะเป็นมวยถอยแล้วก็วิ่งหนีอะไรประมาณนั้นครับแต่วันนี้เขาคือมาตั้งหลักเขาก็ไม่หนีครับ
อือฮึ อืมเขาก็มีจังหวะบวกจังหวะแรกกับเรา
ครับผม ครับ
ก็คือเราตอนแรกเราคิดว่าเขาคงจะมาฝีมือว่าเนอะ
ใช่ครับ
จะมาต่อยฝีมือแล้วคิดว่ามันจะจบแบบน็อกเอาท์เลยรับสามแสนห้าห้าหมื่นบาทนี้ป่ะ
ครับ ก็ น้อยครับที่ผมไม่ไม่ไม่คิดครับ เพราะคือเหมือนที่ว่าเขามวยฝีมือครับ
อือฮึ
เขา
อือฮึ
วิ่งวิ่งไปวิ่งมา มันโอกาสชนะน็อกยากอยู่แล้วครับ
อือฮึ รู้สึกว่าเกมการชกนี่เขาจะเน้นไปที่การเตะขาครับคิกอะเตะขาเจ็บไหม
ครับผม ใช่ครับ ครับเตะขาเจ็บเจ็บครับ
ฮะเจ็บเหรอ
เจ็บครับ หน้าแข้งผมบวม
อืม อ๋อเหรอ
<laughs> ครับ
แล้วจังหวะที่เรา แตกครับเป็นไงครับ
จังหวะที่แตกน่าจะโดนหมัดครับ ไม่ได้โดนศอก ก็ต่อยหมัดครับ
อ๋อโดน อ๋อโดนหมัดแล้วนวมมันเหมือนมันนวมมันเล็กอะเนาะ
ครับ ครับเพเพเก่าด้วยครับ เพเก่ามันปิดครับ
อ๋อแผลเก่าด้วย สี่รวมโดนไปเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
สี่รวมแล้วโดนไปกี่เข็มครับ โดนไปกี่เข็ม
อาจจะ
สี่เข็มครับ
อ๋อสี่เข็ม
ครับ
ถามเฉพาะอะไรสี่รวม
อ่าสี่รวม <laughs> สิวสิวนะสี่เข็มนี่สิวสิว
<laughs>
ครับสบายครับรอบที่แล้วสามสิบสี่เข็มครับ
สิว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 
โอ้โห อันนี้จิ๊บจิ๊บนะ
<laughs> รอบครับจิบจิบครับรอบ
อืมสำหรับไฟล์นี้เรารับโบนัส มาสามแสนห้าหมื่นบาทเนาะ
ครับผม
ไฟต์ก่อนหน้าหนึ่งแล้วเราเราชกมาแล้วประมาณถ้ารวมกันหมดสามไฟต์
สามไฟครับ
รับทั้งสามไฟต์เลยป่ะครับ
ครับผม
เป็นไงครับเป็นเงินตอนนี้
ก็ หลายแสนนะครับ
หลายแสน
คือ ประมาณทัก เก้าแสนได้เก้าแสนกว่ารวมหักหักเบ็ดเสร็จ
อ่า อืม อ๋อมันอาจจะ
ล้าน
เป็นล้านเลยครับ
หักหักโน่นหัก
ครับ
รู้สึกทีมงานบอกล้านแล้วนะ
นี่หลายแสน
<laughs> ครับ
อ๋อ
อ่า แล้วแล้วเป็นไงครับตอนนี้เราได้เรียกว่าได้โบนัสจากในวันในรวมเป็นล้านแล้ว เออรู้สึกเราจะมีหนี้
มีครับของพ่อของแม่ครับ ธกสครับ
ล้านหนึ่งนี่ปิดได้ยังครับ
ไฟนี้ปิดได้ครับ
อืม
เพราะมันเหลืออยู่ประมาณสองแสนครับ รอบนี้
อืมก็อาจจะเหลือ
ก็เป็น
ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปปิดนะครับ ถ้าได้มา
อืมอืม
เป็นไทยแล้วนะ
ครับ
<laughs>
แล้วหลังจากนี้เป็นไงครับเราตั้งเป้าเกี่ยวกับรายการวันลุมพินีอย่างไรบ้างครับ
ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
อืม
ตั้งใจคือ รู้หน้าที่รู้ตัวเอง ตั้งใจ สู้จนกว่า ร่างกายจะไม่ไหวครับ
อืมนี่เป็นการตั้งใจของเราเลยปณิธาน
ใช่ครับ
ของเราเลย
ผมจะสู้สู้และตั้งใจทุกไฟครับผม
ในไฟต์เนี้ยก็คือเราก็ได้โบนัสแล้วก็สามารถที่จะปิดหนี้
ครับ
ที่เรามีอยู่นะฮะได้หมด
ครับผม ครับ
มันปิดหมดเรียบร้อยแล้วเราคิดว่าไฟต์หน้าเราจะยังได้โบนัสอีกไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อือฮึ
แต่ถ้าได้ก็ดีครับผมผมพอได้เก็บเอาไว้สร้างเนื้อสร้างเนื้อสร้างตัวครับผม
ครับ พี่นึกว่าเราปิดหนี้แล้วจะไม่เอาแล้ว
<laughs> ถ้าถ้าได้ก็เอาครับ
ครับหวังว่าเราคงจะได้เห็นโบนัสจาก หนุ่มพังงาบ่อยๆนะครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงแฟนๆมวยที่รอเชียร์ติดตามเชียร์เราอยู่บ้างครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณแฟนมวยครับ พี่น้องแฟนมวยทุกคน ที่ให้กำลังใจผมและฝากเชียร์ผม ครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับ โรงแรมสี่พันวาภูเก็ตครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณ
เยี่ยมครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ